ที่เราอยู่ที่ไหน
อยู่ตลาดน้ำสามวัง
เหงื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้กันดาจะพามา กินข้าวที่ตลาดน้ำสามวังที่ชลบุรีนะคะ ก็คือที่อำเภอพนัสนิคมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าตลาดสามวังมีอะไรให้ทานบ้างนะคะ วันนี้กันดาจะพาทัวร์ที่ตลาดสามวังกันเลยค่ะ ไปเลย
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยค่ะข้างหน้าเราจะเห็นป้ายเล็กนี้นะคะ เป็นตลาดน้ำสามวังจะอยู่ขวามือของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะตั้งอยู่ในวัดนะคะ เป็นวัดใหม่นาวังหินนั่นเองนะคะตำบลนาวังหินนะคะอำเภอพนัสนิคมนะคะ ตอนนี้เราก็จะขี่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ของวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดข้างในนะคะ ว่าจะวิวดีมีอะไรทานบ้างตอนนี้เราก็มา ตั้งแต่เช้าเลยน่าจะมาก่อนใครเลยก็ว่าได้นะ เพราะเรามาหาทานข้าวเช้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
มาถึงยัง
ก็โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดน้ำสามวังแล้วนะคะ ตลาดน้ำสามวังนะคะที่มา
นี่เรามาถึงยังครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดน้ำสามวังแล้วนะคะ ตลาดน้ำสามวังตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่มาก็คือ อ่าที่เป็นตลาดน้ำสามวังก็จะมีอ่าน้ำอยู่สามเขาเรียกว่าสามวังหรือสามสายสามที่มารวมกันนั่นเอง พอมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะต้องซื้อบัตรแลกบัตรเข้าก่อนนะคะ บัตรมูลค่าใบละสิบบาทนะคะ ค่าเข้าเพื่อเป็นการบำรุงสถานที่นั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ เราจะต้องอ่าซื้อบัตรก่อนซื้อตั๋วก่อนนั่นเองค่ะ นะคะ ตลาดน้ำสามวังก็จะมีแม่น้ำอยู่สามสายนะคะ หรือสามที่นะคะ มารวมกันก็จะมีวังตะเคียนนะคะ แล้วก็วังโมกและวังหินนั่นเองนะคะ พื้นที่รอบๆตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณ รอบๆอ่าจะเป็นต้นไผ่ซึ่งจะได้ความเย็นแล้วก็จะมีแม่น้ำตรงกลางนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟเราสามารถนั่งรถไฟเที่ยวชมรอบตลาดน้ำสามวังนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็เดินชมตลาดไปรอบๆ ฝั่งตรงนู้นก็จะมีที่นั่งกินที่เราจะไปสามารถซื้อและไปนั่งรับประทานตรงนั้นได้ แล้วก็ ถ้าใครจะนั่งเรือชมแม่น้ำตรงนี้ก็จะมีค่าบริการคนละ สามสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นก็สามารถนั่งชมดูหิ่งห้อยได้นะคะ ตัวนี้ก็จะค่าบริการประมาณคนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาเดินชมเนี่ยค่ะ จะเป็นขนมครกขนมตาลที่ อ่าของโบราณเลยนะคะ น่าอร่อยมากเลย เนี่ยนะคะเราก็จะมีซุ้มไว้ให้เราไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งซุ้มแต่ละซุ้มแพแต่ละแพนะคะ ก็จะมีชื่อจังหวัดบอกนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแพสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะเป็นชื่อของแต่ละจังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะสำหรับเราสั่งอาหารเดินช็อปแล้วก็คือเราต้องการสั่งข้าวแล้วทีนี้เราแจ้ง ทางร้านอาหารนะคะ ว่าเรานั่งอยู่แพไหนเขาก็จะมาส่งเราที่แพที่เรานั่งนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานร้อยปีของตลาดนี้เราก็สั่งข้าวผัดนะคะ ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวไปส่งให้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เราได้มาเที่ยวชิมทานชิลๆที่ตลาดน้ำสามวังตรงนี้นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ